ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาแจกโค้ด หัวขาวแบบฟรีๆนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดหัวขาวนะครับ ก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าพี่จะมีการแจกนะครับเนาะในส่วนของเพชรแบบฟรีๆด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนขอมาเหลือเกินสำหรับเรื่องการแจกเพชรนะครับ ก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกให้เลยละกันนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือ ถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับ ก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับ เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆนะครับทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ 1 ไลค์คนละ 1 แชร์ละกันนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรฟรีๆหรือว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับทุกคนและ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนก็คือพี่จะมานะครับ ก็เรียกได้ว่าจะมาบอกกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาหลังจากกิจกรรมนารูโตะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ แต่พี่จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวกับกิจกรรมนารูโตะที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับ ทุกคนก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับสิ่งที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านชุดกระต่ายตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดกระต่ายตัวใหม่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับพี่อัปเดตจากเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าเป็นอีก ID หนึ่งของพี่นะครับเนาะก็อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับก็เลยแบบว่าจะมาอัปเดตให้ดูนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดกระต่ายนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรายังไม่มีแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอนเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin หมัดกระต่ายตัวใหม่นะครับแล้วก็ ice wall กระต่ายนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของมีดแครอทนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับมาครบเซตนะครับเรียกง่ายๆก็คือจะอัปเดตเข้ามาครบเซตเลยนะครับมาทุกอันเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องในส่วนของซุปกระต่ายหรือว่าอยากได้นะครับในส่วนของชุดเท่ๆแรงๆประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีแน่นอน 100%นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็กิจกรรมนารูโตะถามว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับทุกคนก็คือ หนึ่งเลยก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นท่าทางตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับแล้วก็2เลยนะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือ ท่าทางคาถานะครับเรียกได้ว่าเล่นกับเพื่อนได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือยังจะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและท่าทางต่อไปก็จะเป็นท่าทางตัวนี้นะครับคล้ายๆแบบว่านี่เลยนะครับน้องก็คือเป็นท่าทางเกี่ยวกับคาวบอยหรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับอัปเดตเข้ามาพร้อมสีขั้นสูงนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็คือท่าทางตัวนี้นะครับอยู่ในสีขั้นสูง Booyah Pass ซีซั่นนี้แล้วนะครับเนาะก็สามารถนะครับก็คือสามารถไปปลดได้เลยนะครับเนาะและพี่แจกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ5คนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือไม้กวาดนะครับทุกคนก็จะเป็นท่าทางไม้กวาดนะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับและที่สำคัญก็คือนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เกี่ยวกับโดเรมอนหรือเปล่านะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่แน่นะครับอาจจะเกี่ยวกับโดเรมอนก็ได้นะครับแล้วก็มีท่าทางตัวนี้นะครับที่แบบว่าตีกลองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นการตีกลองประมาณนี้นะครับโคตรเท่นะครับทุกคนเรียกได้ว่าเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับก็เท่มากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือท่าทางตัวนี้นะครับเป็นวงแหวนพันปีนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะว่าอาจจะมีการเกี่ยวข้องนะครับเนาะกับอนิเมะเรื่องหนึ่งนะครับที่แบบว่าขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วกันนะครับที่มีวงแหวนพันปีหมื่นล้านปีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าหลายคนคงรู้นะครับเราพูดขนาดนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับมีขายแล้วนะครับในกิจกรรมตลาดค้าแห่งความมืดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นการพ่นไฟประมาณนี้นะครับโคตรเท่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือเป็นท่าทางตัวนี้ที่สามารถใช้กับเพื่อนได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นท่าทางธรรมดานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการปาลูกแอปเปิลขึ้นไปนะครับเนาะแล้วก็ตกลงมาใส่หัวเราอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นการดูแผนที่อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นท่าทางธรรมดานะครับทุกคนนี่เลยนะครับท่าทางตัวนี้พี่อยากได้มากนะครับทุกคนก็คือพี่โคตรอยากได้เลยนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับพี่โคตรชอบเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะมีการแจกฟรีด้วยนะครับทุกคนและแจกให้แบบถาวรด้วยนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับที่แบบว่า หลายๆคนนะครับก็คืออยากได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทางที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มทุกท่าทางแน่นอนนะครับทุกคนและแต่ละท่าทางนะครับมีแต่ท่าทางดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะเพราะว่าเป็นท่าทางที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของท่าทางนะครับทุกคนก็จะได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีท่าทางตัวใหม่เยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนถ้าให้พี่รีวิวนะครับทั้งวันคงไม่หมดแน่นอนนะครับเพราะว่าท่าทางมันเยอะเกินนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับเรื่องท่าทางนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนในส่งโค้ดวันนี้มีการแจกแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าเป็นโค้ดหัวขาวนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับเข้ามาถูกคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับก็คือโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับจะได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับใครได้ไปแล้วนะครับก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะมีโอกาสได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็คือพี่ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโค้ดนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับก็เอาไปได้เลยนะครับทุกคนโค้ดนี้นะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้แจกโค้ดนะครับก็ประมาณ2สัปดาห์เต็มๆแล้วนะครับหรือว่าประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับที่แบบว่าไม่ได้มีการแจกโค้ดเลยนะครับทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าการทำโค้ดมันไม่ได้ง่ายๆนะครับก็เรียกได้ว่ามันทำยากพอสมควรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของโค้ดนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนในส่วนของโค้ดนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะส่วนคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับว่าอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับเพราะว่าทุกคอมเมนต์จะมีผลแน่นอนนะครับในการแจกเพชรนะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย